หนึ่งสองสาม
เลยนะไปแล้วทุกคนห้าสี่สาม
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัโทมัสครับ
บ ก้องครับ
โอเคอ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างครับสำหรับเราทั้งคู่เลย
ครับผม
อ่าก็คือจริงๆวันนี้ก็คือแบบได้มาร่วมงานทาง Pomelo นะครับผมก็เป็นแบบเรียกว่าไงอะ New Store ใช่ไหม New Collection ใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับเป็น New Concept Store ครับผมก็จะมีคอลเลคชันใหม่ๆเยอะมากๆเลยครับแล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าแบบคือส่วนตัวผมอะดีใจมากๆเลยที่วันนี้แบบได้มาที่นี่ครับแบบเหมือนกับว่าเป็นการทำงานออกอีเวนต์แบบเป็นครั้งแรกๆในปีใหม่นี้เลยครับผมรู้สึกว่าแบบเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ได้ดีมากๆเลยครับ
คอลเลคชันนี้มันแบบเหมาะกับพวกเรายังไงบ้างในแต่ละคนเลย
เหมาะกับพวกเรายังไงบ้างนะครับส่วนตัวผมนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังในเรื่องของแบบความสบายหรือว่าแบบ material ในการแบบอ่า build ของเขามาครับไม่ว่าจะเป็นแบบตัวผ้าหรือว่าแบบตัวถักอย่างเงี้ยครับแบบอยากให้มันตรงตามสเปคของผมครับซึ่ง Pomelo นั้นแบบรู้สึกว่าทำลายออกมาได้สวยมากๆแล้วก็แบบมันใช้ได้จริงบางแบบยีนบางอันอย่างเงี้ยก็คือสวยแบบสวยมากๆเลยอย่างเช่นตัวที่น้องก้องใส่แล้วก็ตัวที่ผมใส่เงี้ยก็คือแบบใส่สบายไม่ต้องซักแบบใส่แล้วมันไม่คันด้วยครับ
อืม ใช่
อ่า
พี่โทนี่ไม่เคยซักกางเกงเลยนะครับตั้งแต่
เออ
ซักซักครับซัก
อ๋อ
เออ
โอ้ยสองปีครึ่งว่าพี่โทตัวนั้น
เออ
ต้องแบบไม่ต้องแบบต้องดูเนื้อผ้าด้วยว่าแบบเนื้อผ้าไหนแบบมันซักเครื่องได้หรือว่าแบบเนื้อผ้าไหนมันแบบต้องไป
อ่า อ่า
dry clean ครับ
เออ
ที่พี่โทเคยซักแล้วมันหดใช่ไหม
ใช่เคยเคยลองอยู่
ของของกล้องล่ะคอลเลคชันอ่าอันเนี้ยมันตอบโจทย์ตัวเองยังไงบ้างกับไลฟ์สไตล์ตัวเอง
ครับผมก็ ผมรู้สึกว่าเป็นแบบมันเป็นเสื้อผ้าที่ยูนิเซ็กนะครับแบบไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใส่ได้หมดเลยก็
ใช่ครับ
แบบเอ่ออย่างตัวที่ผมใส่เนี่ยผมก็คิดว่าแบบสามารถใส่ใน everyday look ก็ได้นะครับเพราะว่าคือช่วงเนี้ยมันยังเพิ่งผ่านหน้าหนาวมา
อืม ครับ
อากาศจะแบบไม่ได้ร้อนมากผมคิดว่าแบบตัวนี้ก็คือแบบใส่ไปเรียนหรือใส่ไปทำงานก็คือได้เลยแบบไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวทับครับ
ใช่ครับ ใส่ไปแบบเข้าห้องแอร์อย่างงี้ทำงานออฟฟิศอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
อืม
อ่ะอ่ะให้ฝากนิดนึงเนาะสำหรับใครสนใจกับคอลเลคชันนี้กับที่นี่เนาะคอลเลคชันใหม่ด้วยสาขานี้
สำหรับคอลเลคชันใหม่แล้วก็ที่สาขา
ครับผมก็พวกเราสองคนนะครับโทมัสก้องก็ขอฝาก
ครับ
Pomelo ด้วยนะครับที่นี่อยู่ที่สาขาเมกะบางนานะครับแล้วก็ตอนนี้มีคอลเลกชันใหม่เริ่มมาแล้วครับเป็นแบบวาเลนไทน์กับตรุษจีนนะครับผมก็
ใช่ครับต้อนรับเทศกาล
ใช่
อย่างดี
พี่ๆทุกคนก็สามารถมาเลือกช็อปกันได้นะครับผมเชื่อว่าต้องถูกอกถูกใจพี่ๆทุกคนแน่
ครับผม ใช่ครับอย่างไรก็ต้องมีหนึ่งสักสักหนึ่ง item ที่จะ
ๆจริง
ทำให้พี่ถูกใจแน่นอนครับ
ถูกต้องครับผม
โอเค เอออ่ะขออัปเดตกันล่าสุดว่าประกาศข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยที่อ่าไปญี่ปุ่นไปงานแฟชั่นเป็น
ครับ อ่า ใช
อ๋อ
ยัง
่
งาน Fashion Week
ไงบ้างสำหรับเอ่อเริ่มมาก็คืองานใหญ่เลยต้นปี
ครับตื่นเต้นมากๆเลยครับผมก็คือแบบอาจจะได้ไปงาน ที จี ซี ครับเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นแฟชั่นโชว์แบบ
ใช่ครับ
อ่าสเกลที่ใหญ่สำหรับญี่ปุ่นครับผม
ถูกต้องครับผม
อ๋อได้ครับเขาว่าเป็นแบบสเกลที่ใหญ่มากๆสำหรับญี่ปุ่นครับแล้วก็แบบสำหรับพวกเราก็คือเป็นงานแรกเลยที่แบบเราจะได้ไปอ่างานแฟชั่นที่นั่นครับรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือส่วนตัวผมอะผมชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วแบบอาหารอะไรพวกนี้ครับรู้สึกว่าทุกอย่างมันอร่อยไปหมดเลยครับแล้วก็แบบไปที่นั่นแล้วก็รู้สึกว่าแบบอากาศดีรู้สึกว่าแบบเราได้เอ้ยเราได้มา
ใช่ครับ
refresh แล้วเหมือนเหมือนกับว่าเราเราไม่ได้มาเที่ยวอะ
ใช่
<laughs> เราไม่ได้มาทำงานแบบเรามาเที่ยวครับ
ไปพักผ่อนด้วยเออ
ใช่ครับไปพักผ่อนด้วยครับ
การเตรียมตัวการเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่าเราไปกับงานแฟชั่นอะเนาะมันก็ต้องมีนิดนึงแหละ
อ่าใช่ครับก็ก็ถ้าเป็นชุดแต่ก็อาจจะต้องใส่ชุดจากทางแบรนด์ครับผมแต่ว่า
ใช่ครับ
วันอื่นเราก็จะอาจจะมีมีการ fitting ชุดไปเพราะไหนๆก็ไปต่างประเทศสักทีหนึ่งแบบอากาศหนาวด้วยเป็นแบบว่า พออากาศหนาวนี่เราสามารถแบบแต่งตัวได้เยอะ
ใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าก็สนุกกับการที่เราจะได้ fitting ชุดไปญี่ปุ่นครั้งนี้ครับผม
ครับจะได้แบบถ่ายรูปสวยๆ มาลงในโซเชียลมีเดียให้พี่ๆทุกคนได้ดูครับ
วางลุคตัวเองไว้ยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
จริงๆแล้วปีใหม่นี้นะครับ New Year New Me ผมจะ
เออ
ปรับลุคให้เป็นคนเท่คน cool
เออจะ
เงียบสุขุม
จากคนเท่แล้วนะดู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 น้องด้วยดู
จะ สุขุมลึกลับ จะแบบจะพูดน้อย
อ่า
ครับ
นะ
พูดพูดน้อยแล้วครับ
อ่ะอ่ะเอาพี่ก้องพี่ก้องจะว่าไงนะ
ครับผมก้องก็จะปรับลุคให้ดูโตขึ้นสักนิดนึงแล้วกันครับเพราะว่าแบบปีที่แล้วรู้สึกว่ายังเด็กอยู่ ปีนี้โตแล้ว
อ่า
กี่ขวบคะปีนี้
ยี่สิบสองแล้วครับโตแล้ว
ปีนี้จะให้ใช้ว่าพี่ก้องได้ยังหรือว่าเป็นน้อง
เอ้ยเกินสิบแล้ว
เป็นพี่ก้องกับน้องโทครับผม
กล้อง อ่า
ได้ไหมคะพี่โทได้ไหมคะ
ครับ ไม่ได้ครับผม อ่าปีนี้เข้าสู่ ยี่สิบห้า แล้วครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ ยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ยัง ยี่สิบสี่ อยู่ครับ
อุ้ย
กำลังจะ Sweet ยี่สิบห้า แล้วครับ อีกครึ่งหนึ่งพอดีเลย
เนี่ย
ไหนๆก็ข้ามมาข้ามปีแล้วพี่อยากขอถามนิวว่า รีวิวหน่อยนะว่าสิ่งที่ได้ไปต่อจาก
อุ้ย
ไปต่อ
เล็บเล็บที่สวยมากเลยอะ
โอ้ย สิ่งที่ได้สิ่งที่ได้ไปต่อในวันสองพันยี่สิบหกสำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง
อืม สิ่งที่ไปต่อใน สองพันยี่สิบหก นะครับ พวกเราก็แน่นอนนะครับ เล็บ ไม่ใช่
เริ่มเลยเนาะ
ซีรีส์ ซีรีส์ของพวกเรานั่นเองนะครับ
อ่า
ก็คือ Magic Lover แล้วก็ Unknown Lover ครับ
ถูกต้องนะครับผม
ก็คือ
มันคือ
เป็นเป็นซีรีส์เรื่องที่กำลังจะแบบมาต่อใช่ครับคิดว่า
อุ้ยหรือว่าหรือว่า
ฮะอะไรเหรอ
หรือว่าจะประกาศอะไรใน line up คะ
เฮ้ย
อะไรคะ
<laughs> ทำตามพี่เขาทำไม
ก็เห็นพี่เขาทำอะ
เออหรือมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมอะไรจริงๆอ่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมหรอครับ
อืมคือจริงๆใช่ครับผมรอ
ก็รอติดตามดูเลยครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์สนุกสนุกมาให้พี่ๆทุกคนได้ดูแน่นอน
อาจจะมีนะ
ในวัน <coughs> ในวัน
ไม่หลุด
<coughs> ในวันประกาศ line up ครับ
พี่ก้องพี่ก้องว่าอะไรนะ
เลย ในวันประกาศ line up ครับ
ครับ ก็พูดได้แล้วแหละมั้งครับ
หวังหวังได้ไหมหวังได้ไหม
หวังว่า
แฟนๆหวังว่าจะมีแบบนอกจาก Magic Lover จะมีเรื่องอื่นประกาศใหม่อีก
ฝากติดตามเลยครับ อันนี้ฝากติดตามเลยครับ
ยังไงคะน้องก้อง
ครับผมก็เหมือนที่พี่โทบอกเลยครับก็อยากให้ทุกคนแบบรอตอนช่วง line up แล้วกันเนอะ
อืม
ไม่มีใครสะดุดเลยเหรอ ไม่มีคิดจะสะดุดหลุดไปนิดนึงไม่มีเลยเหรอ
นะ
ช่วงนี้พี่ออฟเขาปิดห้องดำ
เมกา บางนา เราอยู่นี่นะครับ
แต่ช่วงนี้ห้องดำปิดอยู่นะสามารถพูดได้นะ
พูดไว้ก่อน ห้องดำปิดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวน่าจะเปิดแล้วครับหลังจากนี้
อ่าแล้วแล้วพี่กันพี่กันบอกแล้วพี่กันบอกแล้ว
ไม่ให้
ล่าล่าสุดเพิ่งเห็นแบบเอ่อที่พี่ออฟไปแบบสัมภาษณ์อูอูบอกว่านี่เริ่มปีมานี่เข้าห้องดำไปประมาณสี่ห้ารอบแล้ว
เราเราอยากจะทำลายสถิติอู่ไหม
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่เข้าดีกว่า
จริงครับเราขออยู่แบบ เป็นเด็กดีดีกว่า
ใช่ครับห้องเป็นแบบห้องชมพูได้ไหม
แต่แต่มี
ขอไม่เข้าสักห้องเลยได้ไหมครับ
แต่มีแผนหรือยังคะ Magic Lover มีแบบจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่บ้างอะไรเงี้ยที่พอบอกได้
ก็คือผมอะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าได้ยินพี่น้ำปิงบอกว่าภายในปีนี้
อ๋อ อืม ครับใช่ครับ
ผมก็เลยขอพูดตามพี่น้ำปิงเลยนะครับว่าภายในปีนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆยังยังไม่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
อ่าลอกกันบ้าน
ลอกกันบ้านเพราะว่าพูดพูดตามแล้วแสดงว่าแบบว่า
ครับ
safe safe ครับแบบว่ายังไงก็ไม่เข้าห้องดำแน่นอน
อืม ครับผม
อ่ะสอง พี่น้ำปิงกับพี่เติ้ลกับเฟิร์สเขาเปิดลูกไปแล้ว
เหมือนตัวลูก
ลูกตัวลูกเนาะ
ลูก
เออน้องอุ๋ยกับน้องเรน
อ๋อ
อ๋อ
นี่
อ๋อ
baby เราแล้วเรา
อ๋อครับ
ของเราล่ะคะ
เราจะมี baby ไหมคะ
อืม
ของเราเหรอครับตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย
ใช่ครับผม
<laughs> ยังไม่ได้คิดเลยครับ
ใช่
จริงครับยังไม่ได้คิดเลยครับ
รู้สึกว่าตอนนี้ยังยังพวกเรายังยังเด็กอยู่ถ้าแบบว่ามีลูกอาจจะแบบ
อ่า
ยังไม่พร้อมดูแล
ใช
ใช่ครั่บยังยังไม่พร้อมครับผมครับ
แต่เราสิบสองขวบแล้วนะก้องพี่ว่าเลี้ยงได้แล้ว
คือขอเลี้ยงแมวแม่ยังบอกว่าดูแลตัวเองให้ได้ก่อน
<laughs>
แล้ว
เออ
ขอยังไม่มีแล้วกันนะครับผมขอเลี้ยงดูตัวเองก่อนนะ
ครับใช่เหมือนเหมือนกันครับ
เงินก็ไม่ค่อยมีเลี้ยงลูกไม่ไหวแน่
เงินเงินมีครับเงินมี
เออเพราะไม่ก็ช่วงนี้ก็ให้หมามีดูแลพวกเราก่อนเนาะ
อ๋อใช่
ใช่ครับ
ครับ
หมามี
มีเหรอ เอาเสียงมาด้วยมาเสียงมาด้วย
เอออย่าแกล้งอย่าแกล้งโอเคอ่ะ
อ่ะไม่มีเสียงเหรอ
ให้พี่เข้าไป insert เสียง
อ๋อโอเค
เออให้พี่
ครับ
อ๋อหรือว่าถ้าจะทำแล้วแบบพี่ๆทุกคนช่วยกันพูดไหมครับ
ใช่ใช่ใช่พี่ตะโกน
เออเออ
ครับสาม
ยังไงนะ
อันนี้บังคับเหรอครับ
ใช่ครับหนึ่งสองสาม
เออเอออ่ะอีกขอเรื่องน้อยตอนเนี้ยแบบว่าพี่ๆเราเพื่อนๆเราเนี่ยมันโดนกันเรื่องเยอะคือเรื่องซาแซงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ที่แบบหลายๆคนเลยเพราะเราอย่างเราอ่ะเดินทางกันบ่อยบางทีก็เดินทางอะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ
มันมีไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบต้องมาเจอสถานการณ์นอกรอบนอกเวลาอย่างเงี้ย
อืม
ครับผมก็ก็จริงๆถ้าพูดตรงๆก็คือแบบก็มีมีบ้างนะครับแบบประปรายแล้วกันเพราะว่าแบบกล้องก็แบบไปเรียนด้วยไงก็แบบว่าคือจริงๆกล้องก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบอยู่บ้านเท่าไหร่ก็จะแบบว่าไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่ก็อาจจะแบบมีเจอบ้าง
ครับ ใช่ครับ
ครับก็ว่าไงเดีย
การรับมืออ่ะการรับมือดีกว่าเพราะ
การรับมือเหรอครับ
พวกหนูป้องกันตัวเองไงบ้าง
ยุคยุคเนี้ยเนาะโซโซเชียลมันโซเชียลมันเร็ว
อืมก็จริงๆก็ผมก็คือจริงๆใครสมมติแบบว่าแบบบังเอิญเจอผมก็แบบเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็แบบว่าไม่ได้อะไรแต่แบบก็จะมีแบบบางครั้งที่แบบมีการบุกจู่โจมบ้างก็จะแบบว่าโอ้ย
เออแสดงว่ามี
สวัสดีครับสวัสดี
แบบประชิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มีบ้างนิดนิดนึงครับผมแบบไม่ไม่บ่อยนานๆทีครับ
มันมีเหตุการณ์ไหนที่แบบเรารู้สึกว่ามันรุนแรงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีไหม
เพราะถ้าผมเหรอครับผมว่ายังไม่มีนะครับที่แบบรุนแรงมากถ้าสำหรับผมนะ
อืมครับ
แต่แค่แบบตกใจเฉย
มีแบบตกใจแบบกำลังแบบจ่ายตังค์
ใช่ครับมีตกใจครับ ใช่ครับ
เออพี่พี่พี่โตเลยพี่
กำลังใจ
ครับของผมของผมจริงๆของผมไม่ค่อยมีครับเพราะว่าผมไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่ครับ
โตอ่ะ อ๋อ
ใช่
introvert อีกแล้วอยู่บ้าน
ใช่ introvert ครับผมออกออกไปข้างนอกก็
ก็พี่โทอาจจะดูการ์ตูนอยู่ที่บ้านน่ะ
อ๋อ
เล่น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 เกมครับเล่นเกมเล่นเกมอ่านอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ด้วยครับ
อ่า
อะไรฮะก็พี่โทดูกับเล่นเกมทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่ติดช่วงนี้ติดเกมโทรศัพท์ครับ
อ่ะอ่ะเกมอะไรไหนพูดสิไม่เอาเชสนะอันนี้โกหก
เออ
ไม่เอา
มันเออก็คือเอาง่ายๆว่า
ถึงจะมีก็คือ
แต่ละคนก็คือมีเออแบบมีการระวังตัวอะไรอย่างนี้เนาะแบบ
รับมือได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
บางทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบเอ่อแบบที่ดีที่สุดก็คือการแบบ save ตัวเองไว้ก่อนครับ
อ่า
ใช่แล้วแต่ว่ามีครั้งหนึ่งครับแบบว่า <laughs> ตลกอ่ะคือแบบว่าคือคือผมอะบังเอิญเจออาจจะแบบเป็นรุ่นน้องครับผมแบบเอ้ยพี่ก้องขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมแล้วแบบโอ๊ยไม่ได้ครับขอโทษด้วยนะแบบว่าถ่ายไม่ได้ก็เลยแบบว่าหันไปเจอเพื่อนพอดีน้องถ่ายกับเพื่อนพี่แทนก่อนนะ
มามา
อ๋อ
เออ
ไม่แต่เพื่อนเธอมีแต่ดารานะคนรอบข้างเออแก๊งเราอ่ะ
ในแก๊งเราอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ แต่ว่าไอ้ไอ้แก๊งเราอ่ะแบบว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่
อ๋อคนละเวลา
คนละเวลาอย่างเงี้ยไอ้ภูก็เคยเจอครั้งโอ้เปิดมาสองอาทิตย์แล้วเจอวันเดียว
อ๋อ
แต่ว่าตั้งแต่เรียนปีหนึ่งมาเจอภูวันสามครั้งนะครับที่มอ
อืมคนละคนละทำเวลา
จบสี่ปี ใช่กับพี่นัทพี่นัทอีกคนนึงเจอสองครั้ง
อ่ะอ่ะ
อืม
ก็แบบไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่
เจอทีตอนสอบเลยป่ะ
เจอเออใช่ใช่ครับเจอช่วงสอบ
เออ อ่ะโอเค
อ่ะอย่างวันนี้เนาะสุดท้ายแล้ววันนี้เขา gen ห้าเขาเลือก partner
เฮ้ย
วันวันนี้เหรอครับ
เออวันนี้วันนี้เราแบบมีแบบ
ผมรู้แล้วผมรู้หมดแล้ว
จะบอกแล้วใช่ไหม
ผมรู้หมดแล้วแหละ
ยังไง coffee หรือเปล่า
เออเออ
coffee หรือเปล่านะ
ขอขอ
กินกาแฟหรือเปล่านะ
ขอพี่ก่อน
ฮะ
กินกาแฟไหมนะ
ปกติพี่
อ๋อ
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 เอ้า
coffee อันนั้นเอง
พี่โท
ผมผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ
พี่โท โอ้โห
รอลุ้นไปกับน้องๆเลย
ใช่ครับ
มีมีอะไรฝากถึงน้องๆไหมคะ
กันนะครับ
เออ
ครับผมก็ วิน้องๆเหรอเนี่ยรู้สึกแก่เลย
เออเออเออ เราโตแล้วไงเราสิบสองขวบแล้ว
จริงนี่เรามาอยู่ซีซั่นหนึ่งแล้วเนี่ยเขาน้องเขาซีซั่นสามแล้ววะ
ครับผมก็ฝากถึงน้อง
ครับก็อ่าในการแบบเอาจริงๆก็คือ วันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งวันสำคัญสำหรับน้องๆเลยในการเลือก partner ครับเพราะว่าอ่าการตัดสินใจอะไรไปอะไรเงี้ยแบบคือการเลือก partner แล้วอะมันก็คือแบบทำงานกับเขามา ตลอดเลยครับผมในแบบการทำงานนี้ของเราก็แบบมาแบบสองปีกว่าแล้วครับก็สู้ๆนะครับน้องๆเป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็อ่าเลือก
ๆอืม
partner เก่งมากครับ
ครับผมก็ไม่ว่าน้องๆจะตัดสินใจยังไงนะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนสู้ๆนะครับ
คร
เตรียมัรับน้องไหม
บ
อะไรนะครับ
เตรียมรับน้องไหมของขวัญรับน้องดีไหม
ของขวัญรับน้องเหรอครับ
ของขวัญรับน้อง
เอาว่าแก๊งเราไงแก๊งดีฟ้าไงแก๊ง
เป็นเป็นเป็นอะไรเหรอครับ
เออ กิจกรรมกิจกรรมดีกว่า
อ๋อ
อ๋อน้องแพทเหรอ
กิจกรรมกิจกรรมกิจกรรม
น้องแพทจี
แคทไหมแคท
พี่อยากอยากรู้ว่าน้องแพทจะเลือกใครอะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปรอลุ้นดีกว่า
อ้าวพี่โทไม่รู้เหรอเนี่ย
ดูดูอ่านอ่านอ่านมาทางนู้นด้วย
เอ้าพี่โทไม่รู้เหรอ กล้องรู้ทุกคนก็บอกได้ทุกคนเลยเนี่ย
เออ
โอ้ยแล้วแล้วแล้วโทมัสเลือกใครอะครับ
ฮะ
อ่าเลือกใครคะเร็ว
ไม่รู้เหมือนกันจำจำไม่ได้อะมันนานแล้ว
เออ
เราอยู่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งไง
โอ้โห
พูดพูดก็ดูแก่เลย
อันนี้เจนห้าแล้วนะลูก
ครับก็
โอเค
ฝากติดตามนะครับ ดี เอ็ม ดี Friendship Season สามได้นะครับผมทาง
ครับผมก็วันนี้แล้วใช่ไหมครับผมอุ้ยวันนี้น้องๆไปนั่นนี่ น้องๆไป
ไปไปนี่
อ่ะ
สยาม
ใช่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 
เออเนี่ยเรารู้เยอะเนี่ยเราไม่พูดเลยอ่ะ
ก็เมื่อกี้แต่งหน้าเจอกันอยู่
เออ
รู้หมดแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวพิมพ์ให้ใน
เออแต่ไม่หลุด
เอ็ก ตอนนี้เลย
เออเออเดี๋ยวก็ไปโพสเลยนะ
อืมอืมอืม
ตอนนี้เลย
เออ
เขาแต่งหน้าเขาตั้งนั่งเป็นคู่ไหม
ครับผม
แต่งหน้าเขานั่งเป็นคู่ไหม
หลุด spoil เหรอ
นั่งคู่กับช่างแต่งหน้าครับ
ใช่ครับก็เหมือนเหมือนเห็นนั่งน้องนั่งอยู่อย่างนี้แล้วก็พี่ออสก็นั่งอยู่ตรงข้ามก็นั่งกันเป็นคู่กันนะ
นั่งคู่กับช่าง
อ๋อแบบนี้นี่เอง
แล้วก็แบบ คนน้องคนหนึงนั่งอยู่พี่แฟร์ก็ยืนอยู่ข้างหลังก็
อ๋
ใช่
อ่าก็เป็นคู่กัน
อ่าประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อ ก็เข้าใจอยู่
ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ล่ะ
โอเคค่ะเด็กๆ insert ค่ะ
insert มองกล้องก่อนลูก อ่ะโทมัสก็ต้องที่นะคะ
อ่าหนูไล่จากฝั่งนู้นมาพี่พี่พี่ก้องไล่จากฝั่งนู้นมาลูก ก็ขยับมาหน่อยครับขยับมาหน่อย โอเค ขยับมา
อันนี้ขอไปเดี๋ยว
ไม่ได้แล้ว เอากล้องกล้องนี้กล้อง
อ่ะเด็กภาพนะคะหนึ่งสองสาม
กล้องงานกัน แล้วกู
ชึบชึบชึบ
เดี๋ยวไม่ชมได้ เอาแม่ แม่เอาดีๆ อ่ะเดี๋ยวหนูต้องมองตรงกลางให้พี่ก่อนโอเค
อืม
กล้องกลางกล้องกลาง
แป๊บนึงนะครับ
ตา ไม่อันนี้ไม่หาย ไม่เป็นไรมาอยู่นู่นไหมไม่อยู่
ภาพนิ่งให้พี่แป๊บนึงนะภาพภาพนิ่งมือถือนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
มึงฟังมึงฟังมึง เขารัวข้างหลังอยู่โอเค โอเค